เพิ่มรักไหมไทย ขอนำเสนอผ้าไหมสุรินทร์ทอมือนะคะ เป็นงานมัดหมี่ทอมือชื่อลายระย้ากษัตริย์ค่ะ ผืนนี้เป็นงานสั่งจองของคุณพี่ลูกค้านะคะ เข้ามาสองผืนแต่ติดจองหมดแล้วนะคะ ถ้ามีพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองทักทายมาได้ค่ะ เผื่อน้องณัฐสามารถติดต่อทางกี่ให้ทอลายสวยๆแบบนี้ออกมาได้อีกนะคะ นี่ก็เข้ามาเป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะสำหรับลายระย้ากษัตริย์ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ทอแน่นฟิล์มห้าสิบ เส้นยืนไหมจุน เส้นพุ่งไหมคุณภาพ ดี เค ค่ะ เนื้อไหมจะเรียบเนียนละเอียดแบบนี้นะคะ การทอจะทอได้สวยงาม เนื้อจะฉ่ำมากๆเลย ที่สำคัญเลยนะคะ ที่พิเศษสุดๆก็คือสีเหลืองที่ได้เนี่ยเป็นสีเหลืองจากสีธรรมชาติ ทั้งพุ่งทั้งยืนเลยค่ะ ได้จากแก่นไม้เขนะคะ สีจะออกสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ สีผ้าจะออกเหลืองทองแบบนี้นะคะ สวยงามแล้วก็ฉ่ำมากๆเลยค่ะ ในตัวซิ่นเองสีเหลืองก็จะเข้มกว่าตรงบริเวณหน้านางเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของเส้นยืนจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลก็จะเป็นแก่นเขลงโคลนนะคะ แบบนี้เลย เป็นชายครุยนะคะ ในส่วนของหน้านางจะมีชายครุยสีน้ำตาล ลายระย้ากษัตริย์เป็นลายที่สวยงามมากค่ะ ลายที่มีความละเอียดปานีตนะคะ รายละเอียดในตัวลายจะเยอะเลยค่ะ ผืนนี้จะมีเชิงคู่บนล่างเป็นลายมัดหมี่ประยุกต์นะคะ สีในไลฟ์เนี่ย สีในวิดีโอนะคะ จะเข้มกว่าผืนจริงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากว่าสีจะเล่นแสงดีมาก <laughs> ถ้าพี่ๆถ่ายใส่ถ่ายแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ใส่ไปถ่ายรูปเนี่ยสีอาจจะเข้มกว่าจริงเล็กน้อย นี่ค่ะ ให้ชมทั่วๆนะคะ ชมเนื้อผ้ากันด้วยค่ะ เนื้อผ้าละเอียดมากๆ เนื้อผ้าจะมีความนุ่มผิวนะคะ นุ่มพริ้วเวลาใช้งานน่ะจะรู้สึกว่าสัมผัสแล้วก็จะสบายผิวค่ะ นะคะ เหลือบเงาฉ่ำเงา สวยงามมากๆเลย รุ่นนี้ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ก็ติดจองแล้วทั้งคู่นะคะ ในงานสีเหลือง แต่ถ้ามีพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยค่ะ งานสีธรรมชาติ ที่ร้านนะคะ ก็จะดีลตรงกับทางกี่ค่ะ โอเค ฝากติดตามได้ที่เพจเพิ่มรักไหมไทยนะคะ หรือช่อง YouTube เพิ่มรักไหมไทยค่ะ